Fortuner เครื่อง 2.5 มาแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.5 ตัวรุ่น Midnight Shine Edition ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 ค่ะ คันนี้นะคะ 2.5 เข้ามา 1 คันนะคะ นานๆเราจะเข้ามาทีบอกเลยว่าคันนี้สวยมากสีดำค่ะนะการันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ คันนี้มีกุญแจสำรองมาด้วยนะคะ ราคาตั้งขาย 599,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นะคะ คันนี้ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด ถ้าเครดิตดี ยังจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ ฟรีดาวน์ได้ มาดูภายในกันค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำคุมโทนสวยมากค่ะนะคะ แล้วก็ได้แผ่นยางรองนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพรมกระดุมให้เรียบร้อยเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าพลาดติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถ Fortuner มือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับรถ 7 ที่นั่ง รถการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.5 ตัว Midnight Shine Edition ปี 2014 ลากจดปี 2015 สีดำสวยมาก คันนี้การันตีสภาพเดิมเลยลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา 2.5 อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันรอบๆคันเลยนะคะ ว่ามีออปชั่นมีอะไรบ้างคันนี้การันตีสภาพเดิมอยู่แล้วสวยจริงๆ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ 096 198 4963 นะคะ หรือว่า 095 486 4565 ค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็ มีจมูกนะคะอินเตอร์คูลเลอร์บนฝากระโปรงด้วยนะคะ ไฟหน้านี่คือสวยแจ่มว้าวเลยนี่เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใสมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ด้านข้างบนฝากระโปรงก็มีกระจกงวงช้างกระจกมุมมองนะคะ ให้มาด้วย แล้วก็ตีโป่งซุ้มล้อค่ะนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ บันไดข้าง สีดำนะคะ แล้วก็แม็กนะคะปัดเงา นะรมดำ แม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ ถ้ายางปีเก่าไปตรงนี้เราดูแลนะ มีการเปลี่ยนยางให้ลูกค้าไม่ต้องกังวล มาดูในส่วนของซุ้มล้อด้านในค่ะ การันตีสภาพเดิม คันนี้สวยมากๆค่ะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ ตัวนี้เครื่อง 2,500 2.5 นะคะ ตัว Midnight Shine Edition นะคะ นี่ด้านข้าง แล้วก็กระจกมองข้างค่ะนะคะ พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย คันนี้ป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ 1,214,000 นะ คันนี้นะคะ เราขายเพียงแค่ 599,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด เครดิตดี จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้อีกด้วยค่ะ ติดคิ้วกันสาดเท่ๆมาให้เรียบร้อย แล้วมีแหลกราวหลังคามาด้วยค่ะ ส่วนมือนะคะที่จับ จะบอกมือเปิด <laughs> ส่วนที่จับค่ะนะคะ ก็เป็นโครเมียมมาพร้อมกับเบ้ากันรอยที่เป็นโครเมียมพร้อมตาโตโยต้าด้วยนะคะ รุ่นนี้คันนี้กระจกตรงนี้นะคะ เป็นกระจกเดิมนะ เป็นตาโตโยต้ากระจกเดิมค่ะ และในส่วนของกระจกด้านในตรงนี้ก็เป็นกระจกเดิมค่ะ ที่เป็นตาโตโยต้าเนาะ ส่วนโครงสร้างคันนี้นะคะ การันตีนะคะ ตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข การันตีสภาพเดิมเลยนี่ ให้ดูนะคะ แล้วก็แผ่น ด้านประตูภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเดินตะเข็บได้สีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ที่เปิดด้านในเพิ่มความหรูหราเป็นโครเมียมรุ่นนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่แก้วช่องใส่แก้วค่ะ นี่บันไดข้างนะคะ เป็นกระบะไม่ใช่สิ มันดัดแปลงมาจากกระบะยกสูงเนาะ ตัว Fortuner นะคะ เป็นรถ PPV นะคะ เป็นรถ PPV นี่ มาดู โครงสร้างตรงนี้นะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ รถ Fortuner นะคะ ใครที่ชอบไปกันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ชอบเดินทางไกลนะ Fortuner นี้ พกพาคนเที่ยวแบบจุใจจริงๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Fortuner นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงค่ะนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 รับรายได้ 20,000 ซื้อได้เลยนี่นะคะ อันนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ เพราะว่ามี เขาเรียกว่าวิธีการใช้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเบาะเดิมจากโรงงานสเปคเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน มาดูแม็ก ด้านหลังกันบ้างค่ะ เมื่อกี้ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะ คันนี้ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ แม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ แม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ เอามาดูซุ้มล้อภายในกันบ้างนี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ สนใจก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย 096 นะคะ 198 4963 ด้านหลังก็มาพร้อมกับยางอะไหล่ นะ มาดูด้านหลังกันค่ะนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ไฟเบรกด้วยที่ 3 นะคะ ระบบไล่ฟ้าด้านหลังที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ไฟท้ายนี่ ด้านหลัง นะตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม โลโก้อยู่ตรงกลางค่ะนะคะก็มีตาสัญลักษณ์ตัว V เอามาก้มต่ำดูใต้ด้านล่างกันบ้างค่ะนี่ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะไม่มีสนิมกอกิน การันตีสภาพเดิมเลยให้ดูใกล้ๆมาทดลองขับได้นะคะส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยท่อหลอกเนาะเป็นท่อหลอกด้านหลัง เดี๋ยวมาดู ห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ สนใจนะ Toyota Fortuner เข้ามาดูได้นะที่บริษัทเพชรยนต์มาดูด้านหลังค่ะนี่ ด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะหนังนะอันนี้ก็คือพับด้านข้างเป็นเบาะหนัง3แถวนะคะก็ด้านหลังพับ 50-50 แถวที่2นะคะก็จะพับอยู่ที่60นะนี่ก็จะกว้างกว่าแล้วก็40เนาะแล้วก็ ด้านหน้านะคะนี่ ก็พื้นที่ตรงนี้กว้างแอร์ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งเลยค่ะเนี่ยค่ะให้ดูโครงสร้างภายในด้านในสะอาดสะอ้านเรามีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วคันนี้สวยจริงๆนะคะเพิ่งเข้ามาอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงใส่ให้ครบด้านล่างเมื่อกี้ก็มียางอะไหล่เนาะเนี่ยค่ะ สนใจเข้ามาดูได้เลย Fortuner นะคะ 2.5 ตัว Midnight Shine ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นะคะก็รับรายได้ 20,000 นะ 20,000 25,000 นะคะซื้อได้เลยจบอ่ะมาดูตัวน็อตด้านหลังค่ะ การันตีค่ะนะคะไม่มีรถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมีกุญแจสำรองให้ค่ะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ไฟท้ายเดิมนะคะไฟท้ายเดิมๆเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้นี่ ด้านหลังนะคะ ตัวน็อตต่างๆการันตีสภาพเดิมนะคะมา นี่ก็ปิดด้านหลังและที่สำคัญค่ะนี่มีกล้องถอยด้านหลังให้ด้วย นะมาดูฝั่งด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างค่ะนะอันนี้เป็นสีดำเนาะใครที่ชอบรถสีดำนะดูดุดันก็สีดำอ่ะถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆเขาก็ยังคงความสดใหม่นะสียังใหม่อยู่เสมอเนาะแต่ว่าสีดำเนี่ยต้องรักษาความสะอาดบ่อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าก็อาจจะเลอะได้ง่ายแต่ว่าถ้าใครที่ชอบสีดำเนาะดูแลรักษาความสะอาดบ่อยๆก็คันนี้ก็จะดูใหม่ ใหม่เลยนะที่เปิดด้านนอกนะตรงนี้ก็จะเป็น สีเงินนะคะพร้อมเบ้ากันรอย นี่ กระจกเดิมนะคะกระจกเดิมนี่ให้ดูกระจกเดิม ภายในเนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานค่ะนะคะเพราะมีวิธีใช้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ที่เท้าแขน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ นี่นะคะ ก็เป็น พรมเหมือนพรมกระดุมเลยเนาะเนี่ยค่ะเห็นไหม แล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารค่ะ กระเป๋าจิงโจ้ก็จะอยู่ทั้งสองเบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า และเบาะด้านหลังของคนขับ มาดูภายในคันนี้ กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยค่ะคันนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจก ทั้ง 4 บานนะ เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมตรงนี้ก็เดินตะเข็บ ได้สีขาว ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพเดิมสวยเลยเนี่ยค่ะ คอนโซลด้านหน้า มีจอมาให้นะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายขวานะ ถุงลมนิรภัยนะคะ อยู่ตรงนี้นะ2ใบ แล้วก็ เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท มีกุญแจสำรองให้ค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่ง สตาร์ทรถนะคะ ดู เลขไมล์กันดีกว่า นี่นะคะ หน้าจอหน้าปัดนะคะ เลขไมล์ 116,451 กิโล รถปี 2014 ประมาณ 9 ปี 8 ปี 9 ปี ถือว่าระยะทาง ใช้ได้ระยะทางเหมาะสมค่ะนะแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เย็นมากเลย เย็นมากนะคะ เดี๋ยว ปรับแอร์ลงก่อนนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้คันนี้ นี่ คอนโซลด้านหน้ามาดูข้อมูลรถกันค่ะ คันนี้ Toyota Fortuner 2.5V ราคา 599,000 ปี 2014 แต่ว่าจดทะเบียนการใช้งานปี 2015 ไมล์ 116,000 ค่ะนะคะคันนี้ คอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าเนี่ยค่ะ อันนี้จะมีร่องรอยการที่เจ้าของเดิมมีการน่าจะติดวางของไว้ตรงด้านหน้าเนาะกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะมีตัวปรับลดแสง นี่ คันนี้เป็นเกียร์ ออโต้เนาะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ที่บังแดดมีกระจก มีกระจกฝั่งนู้น ตรงนี้ก็มีที่ใส่แว่นตานะคะมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้ามีไฟอ่านแผนที่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีไฟตรงด้านหลังด้วยเนี่ยค่ะสีดำภายในนะคะคุมโทนเป็นสี piano black นะคะการันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันด้วย นะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า นะคะ คันนี้เป็นดีเซลนะคะชนิดเชื้อเพลิงดีเซลนะ นี่ การันตีสภาพเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้คือกล้องถอยนะคะมีกล้องถอยให้ นะมีกล้องถอยให้ นี่ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ นี่ สวยจริงค่ะคันนี้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าทักมาหาน้ำหนึ่งได้ที่
1 140961984963 ค่ะ หรือสามารถเข้ามาทดลองขับรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อกี้เผลอ มาเปิดอันนี้ นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มา เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ คันนี้ สภาพเดิมสวยการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ สีดำนะคะ ภายในก็คุมโทนสีดำ ใครสนใจนะคะ รุ่นนี้คันนี้ก็โทรเข้ามาได้ โทรมาปรึกษาได้ค่ะ อึบโช นี่นะคะ ฝากระโปรงค่อนข้างหนักเชียว แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ มีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานค่ะ นี่นะ แล้วก็พวกรอยเมคอัพต่างๆ ก็เนี่ย อันนี้คือโตโยต้านะคะ ก็คือเป็นฝากระโปรงเดิม รถ10กว่าปีแล้วนะคะ คันนี้ก็ อาจจะมีเก็บรายละเอียดบ้างนิดนึงนะคะ แต่ว่าพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุแรงๆ ไม่มีแน่นอน ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆ นี่นะคะ ไฟด้านหน้า ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟเดิมจากโรงงาน แล้วก็เนี่ยค่ะ มีรอยปั๊มอยู่ครบชัดเจน นี่นะคะ คานต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็คือ ไทโคอิโตะนี่นะคะ ไฟหน้าเดิมแท้ แล้วก็มีแผ่นเพจนะคะ เนี่ยค่ะ ปี 2014 นี่ ปี 2014 นี่นะคะ ก่อนปล่อยนะคะ เราก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องตรงนี้เราดูแลให้นะคะ เป็นเครื่องยนต์นี่ค่ะ D4D โตโยต้านะคะ ถึกอึดทนนะคะ 2.5 นะ ตัวนี้การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ 2.5 ตัว Midnight Shine นะคะ คันนี้ รถนะคะ การันตีสภาพเดิม ราคาตั้งขาย 599,000 ไมล์ 116,000 กิโล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้แล้วค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็เตรียมเอกสารให้ครบอยู่ที่หน้าบ้าน เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ ก็รายละเอียดต่างๆ ก็ยกหูสอบถามได้ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ